สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปริ้นหัวตารางนะครับใน Google Sheet นะครับ ให้ออกมาทุกหน้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมีข้อมูลใน Google Sheet แบบนี้นะครับ มีรายการจำนวนแล้วก็ราคานะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะลองกดปริ้นดูนะครับ จะสังเกตว่าหัวตารางของผมนะครับ จะออกแค่หน้าแรกนะครับ หน้าที่สองกับหน้าที่สามและหน้าอื่นๆจะไม่ออกนะครับ ดังนั้นผมจะมาทำให้หัวตารางเนี้ยมันสามารถออกได้ทุกๆหน้าเลยนะครับ เวลามันขึ้นหน้าต่อไปนะครับ ก่อนอื่นกดยกเลิกออกไปก่อนครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีที่ทำให้หัวตารางออกทุกหน้านะครับ ให้เพื่อนๆตึงแถวนะครับของหัวตารางนั้นไว้นะครับ อย่างตอนนี้หัวตารางผมนะครับ อยู่ที่แถวที่หนึ่งนะครับ ผมก็มาที่เมนูดูนะครับ อ่า เมนูดูแล้วก็คำว่าตึงตึงนะครับ แล้วก็เลือกตึงหนึ่งแถวนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราเลื่อนข้อความเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะเห็นหัวตารางตลอดเลยนะครับ ทุกหน้านะครับ คราวนี้พอเรากดปริ้นนะครับ จะสังเกตว่าหัวตารางของเราขึ้นหน้าแรกนะครับ หน้าที่สองก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆหน้านะครับ ที่ขึ้นหน้าใหม่นะครับ จะมีหัวตารางตามมานะครับ นี่ก็เป็นวิธีทำให้หัวตารางขึ้นทุกๆหน้านะครับ ก็คือเราก็ตึงแถวของหัวตารางไว้นะครับ มันก็จะขึ้นทุกหน้า ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการให้ขึ้นทุกๆหน้าแล้วนะครับ ผมก็ไปที่ดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาตึงแถวออกนะครับ เลือกไม่ตึงแถวนะครับ พอเรากดปริ้นดูนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวตารางก็จะขึ้นแค่หน้าแรกหน้าเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้มันขึ้นทุกหน้าก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกแถวที่หนึ่งนะครับ กดดูแล้วก็ตึงแถวนะครับ แล้วก็เลือกแค่หนึ่งแถวนะครับ เพราะว่าหัวตารางผมมีแค่หนึ่งแถว หรือถ้าเพื่อนๆมีสอง สอง สองบรรทัดนะครับ อยากให้ขึ้นสองบรรทัดนะครับ สมมติผมมีด้านบนอีกอันหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเมนูแล้วกันนะเมนู โอเค ให้เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าผมตึงไว้แถวที่สองนี่นะครับ มันก็จะเมนูอาหารแล้วก็รายการต่างๆนี่ก็จะออกมาด้วยนะครับ ผมลองกดปริ้นดูนะครับ จะสังเกตว่าเมนูกับรายการจะขึ้นนะครับ อ่า หน้าที่สองก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ หน้าที่สามก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเราตึงแถวไว้ที่แถวไหนนะครับ รายการที่เราตึงไว้เนี่ยมันจะออกทุกๆหน้าเลยนะครับ ถ้าผมตึงไว้ที่แถวที่สามนะครับ ลองตึงไว้แถวที่สามนะครับ จะสังเกตว่าแถว A เนี่ยมันก็จะออกทุกๆหน้าเหมือนกันนะครับ เวลาเราปริ้นนะครับ ลองดูนะครับ หน้าที่สองเห็นไหมครับ แถว A ก็จะมาด้วยนะครับ อ่ะแถว A จะออกทุกๆหน้า สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเราตึงไว้ที่แถวไหนนะครับ ในการปริ้นนะครับ แถวนั้นก็จะออกมาในทุกๆหน้าด้วยเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่ทำให้หัวแถวหรือว่าแถวที่เราตึงไว้เวลาปริ้นออกมาเนี่ยจะออกในทุกๆหน้านะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ